ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึงนะคะ วันนี้ทุกคนเห็นรูปปกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา haul ให้ดูกันเองนะคะ เนื่องจากว่าเพิ่ง payday ไปเนาะก็ถ้าใครยังมีเงินพอเหลือก็สามารถช้อปปิ้งจับจ่ายพร้อมปาล์มได้นะคะ วันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างที่จะมาป้ายยานะคะ อ่ะเริ่มแรกที่หูฟังนะคะ อันนี้หูฟังอันนี้ตั้งใจจะซื้อมาทดลองเพื่อจะ อ่ามาแจกในคนในเพจอะไรอย่างเงี้ยนะคะปามก็ชอบแจกของในเพจสามารถไปติดตามในเพจได้นะคะ แล้วก็ลองดูแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ราคาก็หลักสิบหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเอง ก็คือถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อมาลองได้นะคะ เบสมันอาจจะไม่ได้ตุบตุบตุบหรือแบบแยกเสียงอะไรดีขนาดนั้น แต่ว่าในราคามันรู้สึกว่าใช้งานได้โอเค แล้วก็เอ่ออยู่แบบชาร์จแบตทีนึงอะไรเงี้ยอยู่ได้ประมาณสี่ ห้า หกชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าปามลองแล้วปามฟังเพลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอแบตใกล้จะหมดปามก็ไปชาร์จนะคะเขาจะมีสายเป็น ยู เอส บี เอ ป่ะ ยู เอส บี เอ ให้นะคะ แล้วก็จะมีเหมือนแบบ หูไอแบบใส่อันนี้ไม่รู้ เอส ดี card หรือเปล่า แล้วก็ชาร์จแบตแล้วก็ไมโครโฟนอะเนาะอะไรเงี้ยนะคะ ก็ดีนะ เดี๋ยวบอมจะซื้อมาแจกคนในเพจนะคะ มันจะมีหลายสีแหละ ก็ถือว่าโอเคเลย ตัวต่อมาค่ะเป็นเสื้อที่ใส่อยู่เดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่เลยค่ะเสื้อค่ะ ช่างแม่งนั่นเองนะคะ ก็ซื้อมาจากตอตอนะคะ TikTok คือแบบมันน่ารักมาก คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีความ เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นคนชอบใส่เสื้อยืดอยู่แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เออใส่เสื้อยืดกับกางเกงยีนกางเกงขาสั้นที่มันใส่อยู่นะตอนนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ สาม เอ็กซ์ แอล มั้งที่มันซื้อมาก็ใหญ่อยู่เหมือนกันตอนแรกคิดว่าเออคิดว่ามันคงไม่ใหญ่ขนาดนี้แต่แบบเออใส่แล้วมันก็สบายผ้าก็ถือว่าโอเคนะคะ อันนี้ซื้อมาราคา เก้าสิบแปด บาทตอนโปรนะคะเราจะลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะคะสำหรับตัวเสื้อตัวพวก หูฟังอะไรอย่างนี้นะคะอ่าต่อมาเป็นจิปาถะคืออย่างที่บอกอะปามจะมีของแจกในเพจค่อนข้างจะบ่อยนะช่วงนี้คือเหมือนแบบใครเป็นเอ่อแฟนตัวยงมีเพจอะไรอย่างเงี้ยก็รอรุ้นรับพวกของต่างๆได้เลย อาจจะเป็นเครื่องสำอางมือสองที่เราใช้ถ้าใครไม่รังเกียจเพราะส่วนมากเราก็ซื้อมารีวิวเนาะเราไม่ได้แบบซื้อมาใช้จริงจังอันไหนที่รู้สึกว่าเออพอจะไปจริงจังใช้จนหมดได้ก็จะใช้แต่อันไหนที่แบบโอเคเอาไปหาซื้ออันใหม่แล้วก็ลองให้คนอื่นก็ไปแจกในเพจแล้วก็ซื้อพวกกระเป๋าผ้าน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้มาติดไว้ที่บ้านด้วยนะคะ ซื้อมาเยอะมากๆหลายลายเพื่อจะมาแจกคนในเพจแล้วก็มาแจกแฟนนิยายด้วยอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นของที่เราสอยมาซึ่งไม่ได้เยอะเลยนะคะอ่าเริ่มแรกเป็นอดีตลูกรักค่ะเขาเคยเป็นของที่มันชอบมากๆแต่เอ่อปาไม่แน่ใจว่า packaging เก่าเขายังมีขายอยู่ไหมนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเขาทำเป็นอันใหม่แล้วก็คืออันนี้ค่ะ ชิงอันนี้คือ โอ ดี บี โอ Cleansing นะคะ ถ้าใครจำได้ที่เป็น Cleansing Strawberry ที่เราชื่นชอบมากๆ แล้วก็รีวิวไปนะคะ อันนั้นคือดีมาก เขากลับมาใหม่แล้วกับ packaging แพ็กเกจใจใหม่ ซึ่งโอ้ยน่ารัก แล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่ยังคงมีอยู่หอมมากนะคะ แล้วก็มีไอ้ที่หนีบอันนี้มาให้นะคะ เขาเป็น cleansing pad มี หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นนะคะ ในตัว pad นะคะ แล้วก็มีที่คีบมาให้แต่ว่าสุดท้ายใช้มืออยู่ดีเพราะว่าไม่ถนัดนะคะ ชอบมากๆเลย เขาเพิ่งออกมาดิฉันก็สอยมาเลย เขาจะมีไฮยา มีแบบว่าอัลควาอะไรบาบาราคาถูกอ่ะ ร้อยยี่สิบ แผ่น คือถ้าเทียบกับของแบบเกาหลีก็เกาหลีอะแบบสามสี่ห้าร้อยแล้วก็ได้มา ร้อยยี่สิบ แผ่นเท่ากันหรือว่าร้อยแผ่นอะไรเงี้ยมันซื้อของไทยดีกว่า โอ ดี บี โอ นะคะ ต่อมาค่ะเป็นคอนแทคเลนส์ที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นของแบรนด์มูตามูตาลูนะคะ แล้วเขาก็แบบทำสำหรับวันเสาร์จะเป็นเมตตามหานิยมอะไรเงี้ย มันก็เลยสอยมาแล้วแบบเฮ้ยสีมันสวยอยู่นะ อันนี้คือสีน้ำตุนนะคะ มันก็สอยมาสองคู่เพราะว่ามันสั้นไม่เท่ากันก็คือหกร้อยห้าสิบกับแปดร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเขามีการ์ดมูเตลูมาให้ด้วย packaging แพ็กเกจใจคือมีความน่ารักใส่ห่อมาให้แบบนี้นะคะ ไม่มีกล่องนะคะ แล้วก็จะมีการ์ดนะคะที่เก็บได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเมตตานะคะ เขาบอกว่าอิติข้าวของเงินทองไหลมา นาชะลีติอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยก็ใส่กระเป๋าสตางค์ได้ แล้วก็มีเหมือนแบบซองอันเนี้ยน่ารัก แล้วก็ packaging ประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่งเราโอเค แล้วก็ใส่แล้วรู้สึกว่าดีนะ เลนนิ่มดีค่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แช่ไว้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงก่อนมาใส่นะคะ ก็สวยนะ เป็นอ่าสำหรับคนวันเสาร์นะคะ เขาบอกว่าเป็นรุ่นเมตตา ก็หวังว่าเงินทองจะไหลมาเทมานะคะ เพราะตอนนี้คือจนมาก ต่อมาค่ะเป็นอ่าไฮไลท์บวกปัดแก้ม ซึ่งวันนี้ก็ใช้แหละแต่ใช้มั่วๆไปนะคะ อันนี้คือคริสตัลค่ะอ่าเขาบอกว่ามันเป็นไฮไลท์อายแชโดว์ด้วยนะคะ ก็คือเป็นของ แมคกันดี้ นะคะ แมคกันดี้ เป็นแบรนด์โปรดของปาล์มเนาะ อันนี้สีอะไรอ่ะ อันนี้สีเบอร์สองอ่ะ packaging ด้านในสวยมากเธอทุกคนเป็นทองจ้า เป็นทองแบบนี้นะคะ เป็นกุหลาบสีทองนะคะ ที่มีเอ่อแต่ว่าไม่ใช่อันเดียวกับของแม่ตั๊กนะ <laughs> นะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็จะบอกเบอร์ แล้วก็ดูด้านในได้ว่ามันฮารุฮารามากเธอ มันเป็นลายแบบมีชมพูแดงส้มค่ะ ชมพูแล้วก็เอ่อมีความโกโก้หน่อย ซึ่งวันนี้ก็ใช้แหละ แต่ว่ามันเอามาทาตาแล้วมันไม่สวยอะไรเงี้ย มันแล้วก็มาปัดแก้มนี่เออมาปัดแก้ม นี่นะคะ สี่สี สวย pigment แน่นนะคะ ปั๊มปัดไปไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วแล้วติดทนมากตั้งแต่เช้า ไม่หลุดเลยทั้งๆที่เป็นฝุ่น ไม่หลุดเลยแล้วไม่มี stain อยู่ที่แก้มก่อน ไม่มี cream blush อะไรเลยแล้วติดทนสีประมาณนี้ เพราะว่าประมาณใช้สองสีถ้าวนๆมันจะนัวกว่านี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแมกกานี่เหมือนกันค่ะ จะเป็นรุ่นนี้นะคะอ่าอันนี้เบอร์ศูนย์สองนะคะปั๊มซื้อมาไฮไลท์เหมือนกันค่ะ พอดีว่าร้านของคุณเหมียวนะคะ ซึ่งเป็นร้านประจำของปั๊มเนี่ยเขาเหมือนแบบสองชิ้นเหลือ ร้อยยี่สิบก็เลยซื้อมามั้งเออนี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็จะมีเบอร์บอก แล้วก็เนี่ยมันเป็นลายนกยูงนะคะ เปิดออกมาเธอจะอึ้งสลึงซึ่งซึ่ง นี่สวยมาก น้องนกยูงเนี่ยโอ้ย สวยเป็นไฮไลท์ถือนะคะ ก็ดิฉันชอบไฮไลท์อยู่แล้วนะคะ ก็อันนี้จะเกล็ดนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวลองเช็คเกล็ดก่อนนะว่ามันใหญ่หรือว่ามันมีความนุ่มหรือว่ายังไงเพราะยังไม่ไม่ได้ลอง แต่ว่าน่าจะเป็นประประมาณเนี้ย เกล็ดน่าจะคล้ายๆกับไอ้ตรงนี้ เหมือนจะเบากว่านะคะ เนี่ย อันนี้มันจะเป็นของนกยูงนะเห็นปะแล้วอันนี้เป็นของไอตัวคลื่น เบากว่าบางกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าความเล่นแสงก็เยอะอยู่นะคะ ต่อมาค่ะเป็น cushion ที่อยู่บนหน้านะคะ ใช้มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองก็คือ Sivanna Color Siviana สิเฮ้ยไม่ใช่เขาชื่อว่า Siviana นะ ฉันไปอ่านแบรนด์เขาผิดตลอดนะคะ Siviana อ่า Nude and Glowing Light Feather เนี่ยเนาะ Feather ปะ Silky Powder and Cushion นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เบอร์ที่มันเลือกมาคือเบอร์หนึ่งนะคะ ก็จะแบบ packaging สวยมาก เธอดูดิ น่ารักมาก แล้วข้างหลังก็จะเป็นสีบอกรหัสอะไรเงี้ยนะคะ เปิดออกมาจะเจอกับกระจกพับ cushion ซึ่งพับนุ่มมาก เป็นพับที่นุ่มที่สุดของซีวานาเท่าที่ลองใช้มานะคะ เปิดมาจะเจอกับแป้ง ซึ่งวันนี้ไม่ได้ใช้นะคะ แต่ลองใช้ไปแล้วปามรู้สึกว่าคนผิวแห้งอาจจะไม่ค่อยชอบ ซึ่งปามไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบแป้งอยู่แล้ว ไม่ค่อย ทาแป้ง แล้วก็อันนี้คือเนื้อ cushion นะคะอู้อันนี้คือเนื้อ cushion ซึ่งบางมาก บางและเบาและไม่ปกปิด เน้นงานผิวสวยๆเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวมารีวิวกันอีกที แต่ว่ามันชอบอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นคนที่ไม่ได้มีร่องรอยอารยธรรมบนใบหน้าให้ปกปิดเลยมากมายนะคะ ต่อมาเป็นแป้งที่อยู่บนหน้านะคะ อันนี้เป็นของมีคาร่าค่ะ Monster Time for Monster to Come Out นะคะ นี่อันละ เจ็ดสิบเก้า บาทเราซื้อมาจากร้านคุณเหมียวเหมือนกันเบอร์ยี่สิบสองนะคะ มันมี พับ Monster อันนี้น่ารัก แล้วก็เนื้อค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะคะ ก็ต้องเปิดขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เนื้อละเอียดมากเธอมันจะฟุ้งฟลุงฟุ้งฟุ้งเลย ก็จะมีตะแกรงกรอง ซึ่งเธอดูความแบบ เนี่ยเห็นปะมันจะฟุ้งอะไรอย่างเงี้ยแปลว่ามันชักคนผิวแห้งอย่างปาล์มใช้ได้ค่ะ แต่ว่าใช้อย่าเยอะ เพราะว่าเขาเหมือนมีความคุมมันด้วยนะคะ มีขนาด สิบสอง กรัม แล้วก็แบบตลับใหญ่เลยอะดูดิ ตลับใหญ่แล้วก็แพคเกจจิ้งน่ารักดูดิ นี่นะคะปาล์มไม่แน่ใจว่ามีกล่องหรือเปล่าอ่ะ เพราะว่าคุณเหมียวเขามาเซลล์อะนะ ต่อมาค่ะเป็นไฮไลท์ โอ้โหดิฉันซื้อไฮไลท์มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Galaxy Multi Palette ไฮไลท์จากสีวนาตัวใหม่นะคะ ซึ่งมันจะเอ่อเขาเรียกว่าไงดี มีด้วยกันอยู่ หก สีแล้วก็ หก สีในตลับ แต่ว่า หก สี สอง แบบคือแบบนี้อ่ะ มันจะมีแบบนี้ที่บัมซื้อมาคือเบอร์หนึ่ง จะเป็นแบบธรรมดากับแบบแฟนซี แฟนซีก็จะเป็นแบบชมพูฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเอาเอาอย่างเงี้ยพอดีกว่า เพราะว่าดิฉันก็ไม่ได้แต่งหน้าไปไหนก็เอาเป็นประมาณนี้เพื่อว่าแบบเออมันจะได้ง่ายๆ ต่อมาค่ะเป็น cushion ค่ะ เห็นดังมากเลยใน TikTok Charmis อ่า Matte All Day Cushion นะคะสำหรับคนที่เป็นสิว แต่ปาไม่ได้เป็นสิวปามอยากลองอ่ะ ตัวแรกปามไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าแบบไม่ได้สนใจขนาดนั้น แต่ว่าเห็นคนไปรีวิวว่าตัวนี้มันจะมีความเป็นผิวมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เนื่องจากว่ามันเป็นเนื้อ matte เราก็จะวางใจไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนผิวแห้งนะคะทุกคน แต่ว่าที่ซื้อเพราะอะไรตลับมีความสีเขียวสวยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองซื้อมานะคะ ราคาก็สองร้อยนิดๆอะไรเงี้ย ถือว่าโอเคนะคะ มีขนาดแปด มีหูฟังด้วยเป็นหูฟัง Type C ซื้อมาจาก TikTok นะคะ ลองดู เวลาเดินทางใช้เป็นหูฟังยาวมันจะดีกว่า ที่เป็นหูฟังแบบว่าไร้สายอ่ะ เพราะว่ามันจะร่วงได้ เพราะว่ามันเคยทำร่วงไปสองอันแล้วนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็ลิปสติกค่ะ จากแบรนด์ซิวนานะคะ เป็น เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าเป็น Dewy Water Tint เลือกมาสามสีเลย เขามีทั้งหมดสามสีก็ใช้ซื้อมาทั้งหมดสามสีชมพูส้มแดงเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะคะ และสุดท้ายค่ะชอบมากก็คือวิตซีน้องฉัดอันนี้นะคะ รัชชา ใช้ดีมาก แต่ว่าเขาไม่มีแบบแบบหลอดหรือแบบกล่องหรือแบบแบบเป็นขวดอะไรเงี้ยเขามีแต่แบบซองก็ซื้อแบบซอง แต่ซื้อที่ละซองอ่ะไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้นนะคะ โอเค แล้วนี่ก็คืออ่า haul ทั้งหมดในครั้งนี้ทุกคนไฟมันเริ่มไอ้นี่สู้ไม่ไหวแล้วเพราะว่าฝนกำลังจะตกนะคะ แสงธรรมชาติหมดแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์มันด้วย ตามปาล์มในโซเชียลมีเดียด้านหนึ่งค่ะริวจ้า by ปาล์มใน Twitter หรือ ไอ จี ปาล์มเร่งนะคะ ใครยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะไม่งั้นจะพลาดของถูกและดีราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆ ส่วนมากจะเป็นเครื่องสำอางไทยนะคะ ใครใจดีจะ donate ให้ก็จะกราบขอบพระคุณมาก กดปุ่ม Super Thanks ได้เลย หรือจะ donate โดยตรงที่พร้อมเพย์ได้เลยเช่นกัน จะดูโฆษณาให้ก็ได้ถ้าใครไม่สะดวกใจในการ donate วันนี้ลาทุกคนไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Have a nice day นะคะทุกคน บ๊ายบาย.